สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขาย ISUZU นครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปชมรถรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือรุ่น Space Cab 1.9 เกรด S นะครับสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์เงิน ราคาอยู่ที่ 612,000 บาท สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กค้ำหรือว่าท่อซิ่งทั้งเส้นนะครับเพิ่มจอ Android และกล้องมองหลังเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันว่ารถคันนี้ที่เมื่อทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนความสเปคของรถคันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 59,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจหรือมองหาเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ยังไงไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่าครับ ครับผมแล้วนี่นะครับคือ Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ เกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์เงินคันนี้ราคาที่ 612,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างและสเปครถคันนี้เป็นยังไงนะครับ สำหรับเกรด S นะครับไฟหน้าจะเป็นแบบว่า Multi Reflector นะครับแบบนี้ กระจังหน้า2ชั้นเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น สีเทานะครับ เกรด S ก็จะมีแค่ไฟเลี้ยวนะครับด้านล่างไฟตัดหมอกจะไม่มีมาให้ คันนี้นะครับติดตั้ง กรอบป้ายนะครับเป็นไทเทสีไทเทนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับผม เป็นแม็ก S1 RS นะครับสีแดงดำแบบนี้ขอบเงิน น็อตล้อดุมล้อคาลิเปอร์เบรกนะครับเป็นสีแดงทั้งชุดเลย ยางนะครับเป็นซูแม็กนะครับมาในขนาดไซส์245นะครับ45ขอบ18โหลดหน้า2นะครับหลัง3นี่ครับหลัง3ในส่วนของล้อหลังนะครับ มาในไซส์275นะครับ40ขอบ18ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถ พร้อมสติกเกอร์ Space Cab มือเปิดจะเป็นสีดำนะครับ ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อย พร้อมที่กันศาสตร์นะครับพร้อมส่งมอบครับคันนี้ ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ด้านบน อันนี้คือล้อหลังครับ ขอบ18เช่นกันนะครับผม นี่ครับ ติดตั้งค้ำหลังเพิ่มเติมนะครับเป็นสีไทเท ในเกรด S ก็จะไม่มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้นะครับ พร้อมไฟถอยหลังไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะครับเป็นแบบธรรมดานะครับ ด้านหลังก็มีค้ำนะครับมีกรอบป้ายไทเทแล้วก็เป็นท่อนะครับ ท่อซิ่งทั้งเส้นนะครับ จาก OTC ท่อซิ่งนะครับ นี่ครับด้านหลัง เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันนะครับ เท้าแขนเป็นผ้า นี่ครับเป็นผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ สีดำทั้งหมดเลย มีปรับไฟฟ้ามาให้กระจกมองข้าง เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ เดินเทปสีขาวเกรดพรีเมียม ติดตั้งล็อกเทคมาให้นะครับ อันนี้เปิดฝาโปร่งเปิดฝาถังน้ำมัน พวงมาลัยครับเป็นแบบธรรมดา มาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับตัวนี้ เกรด S จะได้เป็นมาตรวัดมาตรฐานนะครับแล้วก็ LDA ด้วยนะครับ จอ Android ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับพร้อมกล้องถอยหลัง ขนาด 9 นิ้ว เกียร์ธรรมดานะครับเดินหน้า6 สปีด พร้อมช่องวางแก้ว2ช่องนะครับขนาดใหญ่ คอนโซลกลางภายในนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับผม เครื่องยนต์ก็ 1.9 DDI Blue Power นะครับ Gen 2 150 แรงม้าครับตัวนี้ เปลี่ยนน้ำมันแล้วแรงด้วย ในส่วนของแคปด้านหลังนะครับ เปิดได้ 90 องศา นี่นะครับ นี่ด้านหลังแคปนะครับ ประมาณนี้ ด้านบนก็ไม่มีอะไรครับด้านบนก็โล่งๆแล้วก็จะมีไฟ หัวเก๋งมาอยู่ตรงกลางนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจรุ่นนี้อยู่ก็ สามารถทักมาสอบถามครับเป็นโปรโมชั่นต่างก่อนได้นะครับ ISUZU บางบอนเซลแมนนะครับ มีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube นะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ มองหาหรือสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมีรถรุ่นใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมอีกนะครับ แล้วคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ISUZU บางบอนเซลแมนนะครับ สวัสดีครับ